สวัสดีค่ะ FIVE FAV ในเดือนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาดูกันค่ะว่าตลอดเดือนที่ผ่านมานะคะต้องใช้ไอเทมอะไร ห้า ชิ้นนะคะ ที่แบบชอบมากที่สุดนะคะ ก็หยิบมาเป็น top ไฟว์ ให้ในแต่ละเดือนนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ขอเริ่มกันที่ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะคะ อยากบอกว่าเฮ้ยมันเป็นคอนซีลเลอร์ที่ต้องใช้เราชอบมากเลยนะคะ คือในแง่ของการปกปิดแพนด้านะคะ คือรู้สึกว่าแบบเอ้ยนี่แหละ นี่แหละที่หามานะคะ มันจะค่อนข้าง crease น้อย crease ก็คือการที่มันแตกเป็นเส้นๆนะคะ ค่อนข้างน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับคอนซีลเลอร์ของอันอื่นๆที่เราเคยใช้มานะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ มันจะมาจาก Benefit นะคะ Boi-ing Hydrating Concealer นะคะ หน้าตาเหมือนแบบดินสอแบบนี้เลยนะคะ คือแพ็กเกจเขาน่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เพิ่งออกมาล่าสุดด้วย คือเขาแบบมีการ repackage อะไรด้วยนะคะ มีหลายเนื้อ แต่ว่าเนื้อที่บ้างรู้สึกว่า เฮ้ยใช้แล้วแบบเนี่ยแหละเหมาะกับการปกปิดแพนด้ามากนะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวนะคะ ความต่างของมันเล็กน้อยนะคะ คือตัวนี้ที่มันหน้าตาเป็นเหมือนดินสอนะคะ มันจะเน้นเรื่อง hydrate เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ คือแน่นมากๆ เนื้อของมันค่ะนี่ตรงนี้คอนซีลเลอร์มันจะอยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนรอบๆที่เป็นสีขาวๆเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ balm นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราทาไปที่ตรงร่องตาของเราเนี่ย บางคนที่แบบตาเป็นร่องหรือว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะเริ่มมีริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีคอนซีลเลอร์ที่มันเนื้อแห้งๆอะค่ะ พอมันทาไปปุ๊บเนี่ย มันจะค่อนข้าง crease นิดนึง มันจะเป็นแบบเส้นๆอะไรใช่ไหมแต่ตัวนี้ค่อนข้างเป็นน้อยนะคะ ก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้แบบใช้ดีมากนะคะ มันอาจจะปกปิดแพนด้าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่าเนื้อมันค่อนข้างบางนะคะ การ coverage ของมันจะอยู่ที่ประมาณสัก medium นะคะ คือแบบไม่ได้ full coverage มากขนาดนั้นนะคะ แต่ว่ามัน crease ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็เออรู้สึกว่าใช้แล้วแบบตามันดูไม่แก่ก็เลยแบบเออ อันนี้แหละนะคะ ชอบมากเลยนะคะ แต่สำหรับคนที่แพนด้าแบบหนักมากๆนะคะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ มันจะเป็น brightening concealer นะคะ ซึ่งทำมาเพื่อการปกปิดแบบพวกรอยด่างดำแล้วก็พวกแบบแพนด้าโดยเฉพาะนะคะ แต่ว่าเนื้อมันจะค่อนข้าง creamy แบบแน่นมากนะคะ แต่สำหรับใครที่เลือกใช้ตัวนี้นะคะ ก็แนะนำให้ warm สักนิดนึงนะคะ ก่อนที่จะมาแตะที่บริเวณรอบดวงตาของเรานะคะ มันจะได้แบบเหมือนแนบสนิทไปกับผิวมากยิ่งขึ้นนะคะ เนื้อมันจะได้ melt ขึ้นนิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นแรกนะคะที่ต้องใช้แล้วแบบว้าวมากๆนะคะ ก็จะเป็นคอนซีลเลอร์จาก Benefit ค่ะ ชิ้นถัดไปนะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ต้องใช้แล้วแบบปลื้มมากเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อนางแบบแล้วก็คนที่เขา produce product เนี่ยนะคะเป็นเป็นแบบไอดอลของบ้างอะคือบ้างชอบเขามากเลยนะ นั่นก็คือโลล่านั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นขนตารุ่นใหม่ล่าสุดนะคะจาก d.up นะคะที่เขาร่วมกับโลล่านะคะในการ produce ขนตาขึ้นมา มันมีหลายเอ่อเขาเรียกอะไรอะหลายซีรีส์มากเลยหลายเบอร์นะคะ แต่ละเบอร์เนี้ก็จะค่อนข้างแตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าเบอร์ที่เออบ้างรู้สึกว่าใช้แล้วแบบชอบมากที่สุดนี่ก็คือติดอยู่นะคะ มันจะค่อนข้างแบบเหมือนการต่อขนตามากกว่าเป็นขนตาปลอมนะคะ มันค่อนข้างเขาเรียกอะไรธรรมชาติ แต่ว่า ก็ดูไม่ธรรมชาติจนเกินไปอ่ะเออบอกบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะแต่คือใช้แล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันชอบมากเลยนะคะเบอร์สี่นะคะจะค่อนข้างแบบยาวกำลังพอดีนะคะนี่ค่ะอันนี้คือนางแบบที่เขาติดมานะคะขนตาเขาอ่ะจะค่อนข้างบางแบบไม่ได้แบบหนาเวอร์มากแต่มันเรียงเส้นสวยมากแล้วก็ให้ feeling เหมือนแบบเราไปต่อขนตามานะคะวันนี้นะคะมันก็ติดมาด้วยนะคะซึ่งจะเป็นเบอร์สี่เบอร์นี้เลยนะคะมันจะค่อนข้างแบบ ก็ยาวระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าก็แบบไม่ได้หนาจนเกินไปไม่รู้สึกว่านี่คือการติดขนตาปลอมแล้วอะคือแบบสบายตามากๆแล้วก็เนี่ยค่ะมันค่อนข้างแบบเรียงเส้นสวยสำหรับเบอร์สี่นะคะที่พ้องชอบนะคะอีกเบอร์หนึ่งที่แบบอยากจะแนะนำนะคะก็คือจะเป็นเบอร์นี้อันนี้เราจะแบบเน้นตรงหางตานะคะซึ่งมันติดได้ง่ายมากๆแล้วก็ทำให้ตาของเราเนี่ยดูหวานมากยิ่งขึ้นนะคะตัวนี้นะคะจะออกแนวแบบเซ็กซี่นิดนึงนะคะถัดไปชิ้นที่สามนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะนี่คือตัวนี้เลยนะคะมันจะเป็นเครื่องนวดหน้าแล้วก็เครื่องล้างหน้านะคะจาก Clarisonic นะคะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะมันชื่อว่า Smart Profile นะคะตัวนี้เนี่ยเออเพิ่งใช้ได้มาประมาณสักน่าจะเดือนกว่าๆได้แล้วนะคะคือเฮ้ยมัน work มากเลยแต่ว่าอันนี้ที่ยังไม่รีวิวเพราะว่าแนะนำให้ใช้สิบสองสัปดาห์ติดกันนั่นก็หมายถึงว่าเราต้องใช้ประมาณสักสามเดือนนะคะถึงจะเห็นผลคือนอกจากตัวบ้านที่ใช้แล้วเนี่ยก็คือจะให้พี่หมีใช้ด้วยแต่ว่าของพี่หมีเห็นผลเร็วมากนะคะคือแบบเหนียงตรงเนี้ยที่แบบแต่ก่อนมันจะย้อยๆใช่ป่ะเออตอนนี้มันแบบมันกระชับขึ้นถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้หายไปเลยอะแต่ว่าแบบเฮ้ยมันกระชับขึ้นอะคือแบบ Amazing มากเลยนะคะปกติตัวนี้เนี่ยมันจะใช้เป็นโหมดนวดหน้านะคะเขาเปลี่ยนหัวได้นะคะซึ่งเขาจะมีหัวมาให้นะคะการเปลี่ยนหัวง่ายมากเลยมันก็แค่แบบปิดจึ๊กเนี่ยเข้าไปก็ได้แล้วนะคะตัวที่มันเป็นหัวแบบนวดหน้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบสามตุ่มอย่างเงี้ยแล้วก็เราแค่กดแค่ปุ่มเดียวนะคะแล้วก็ใช้ครีมที่เรามีอยู่แล้วนะคะแนะนำว่าให้เป็นแบบครีมหรือว่า oil ก็ได้ให้มันแบบมีความลื่นๆนิดนึงนะคะก็คือนวดไปคลื่นของมันนะคะจะทำปฏิกิริยาภายใต้ผิวของเรานะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยกระชับมากยิ่งขึ้นสำหรับเครื่อง Clarisonic ตัวนี้นะคะอันนี้สารภาพตามตรงว่าไม่ค่อยได้เปลี่ยนหัวมันเป็นหัวล้างหน้าเท่าไหร่เพราะว่าเออต้องใช้ Clarisonic ตัวอื่นนะคะเป็นตัวล้างหน้าอยู่แล้วนะคะแล้วก็เออตัวนี้ก็เลยเอาไว้ในห้องนอนนะคะใช้สำหรับนวดหน้าจริงๆอ่ะมันใช้ได้ทั้งล้างหน้าแล้วก็นวดหน้าแล้วคือสามารถทำความสะอาดผิวหน้าได้แบบหมดจดมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะอันนี้ก็ราคาแพงนิดนึงประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะคะแต่ว่าคุ้มอ่ะรู้สึกว่าได้แบบสองอย่างเลยทั้งแปรงล้างหน้าแล้วก็เครื่องนวดหน้าที่แบบมีประสิทธิภาพมากๆนะคะเดี๋ยวถ้าใช้ครบสามเดือนแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ชมกันอีกทีนึงแต่ว่าแบบนี่คือผ่านมาเดือนกว่าๆแล้วแบบครึ่งทางแล้วว่าแบบดีมากนะคะก็อยากหยิบมาแนะนำกันก่อนนะคะแบบดีมากจริงนะคะ ถัดไปนะคะชิ้นที่สามนะคะ ไม่ใช่สิ ชิ้นที่สี่แล้วนะคะ ถัดไปชิ้นที่สี่นะคะ ก็เป็น cushion ใหม่ล่าสุดเลย ซึ่งต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่ารักมากนะคะ จาก Peripera นะคะ ยังไม่มีขายในเมืองไทยนะคะอันนี้ก็ pre-order เกาหลีมานะคะ ก็สั่งมาทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ คืออย่างแรกเลยแพ็กเกจมันปุ้งปิ้งมุ้งมิงแม้คือแบบมันมีความแบบ summer aloha นะคะ โต้คลื่นแบบนี้นะคะ นี่อ่านี่ค่ะ มีความโต้คลื่นนะคะ ตัวนี้จาก Peripera นะคะ สั่งมา สอง อันแต่อันนึงนะคะ น้องแมวน้ำเราได้ตายจากไปจมทะเลไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่สามารถขึ้นมาได้ <gasps> ไม่เข้าใจอ่ะ แต่ว่าสีที่ชอบคือมันต่างกันนะ มันต่างกัน คือตัวนี้จะ matte แบบ อันนี้กราบเลยค่ะว่า <laughs> matte เกินไปนะคะ ไม่สามารถใช้ได้นะคะ matte มากนะคะ matte แบบ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เอาจริงๆเราก็เลยแบบไม่ได้ favorite มันนะคะ แต่ตัวที่ favorite คือน้องแมวน้ำที่จมน้ำตายไปแล้ว มันเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งวันนี้ใช้มาด้วยนะคะ คือหน้าเนี่ยมันจะแบบถูกฟิลเตอร์ด้วยแบบเหมือนเป็นฟิลเตอร์สีชมพูอ่ะ เออ ตัวเนื้อของมันนะคะ ก็จะเป็นแบบโทนเบจนี่แหละ แต่ว่าจะมีแบบฟิลเตอร์สีชมพูนิดๆนะคะ คืออันเนี้ยอาจจะเหมาะกับคนผิวขาวนะคะ บอกไม่ถูกเหมือนกัน แต่ใช้แล้วแบบรู้สึกว่าเออมันดีอ่ะ มันชอบอ่ะ นะคะ แล้วก็เนื้อตัวนี้ไม่ได้ matte มากนะคะ ก็คือเนื้อแบบกลางๆ ปกปิดดีมาก แทบไม่ต้องใช้ concelaer เลย มาถึงชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสกินแคร์ในฝันของสาวๆทุกคนแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสกินแคร์ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิว คือแบบบำรุงผิวได้ดีมากนะคะ แต่ว่ายังช่วยดูดซับความมันส่วนเกินที่มันแบบออกมาจากผิวหน้าของเราได้ด้วย คือเป็น matte แต่ชุ่มชื้น คือมีความงงในงง แต่ว่ามันดีเวอร์มากนะคะ ใช้ครั้งแรกแล้วแบบ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ คือแบบว้าวมากจริงๆ เราก็ประทับประทับใจมากจริงๆนะคะ มันอาจจะแพงสักนิดนึง แต่ว่ามันดีมากจริงๆนะคะ นั่นคือตัวนี้นะคะจาก la mer นะคะ เพิ่งออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จะเป็น The Moisturizing Matte Lotion นะคะ คือตัว Moisturizing ของ la mer นะคะ มันจะมีหลายเนื้อให้เลือกนะคะ ส่วนผสมข้างในมี Miracle Broth เหมือนกันทุกประการเลยนะคะ แต่ว่าเนื้อ texture ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างแตกต่างกัน หลายคนยังเข้าใจผิดนะว่าตัว crème de la mer หรือว่าตัวเนื้อครีมนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงไม่ใช่นะคะ คือเนื้อสัมผัสมันต่างกันแค่นั้นเอง แต่ว่าของที่อยู่ข้างในอ่ะ ส่วนผสมที่มันเป็น core หลักข้างในมันเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องไปแบบไปซื้อ crème de la mer หรอก เพราะว่าถ้าใครที่แบบผิวมันแล้วแบบยิ่งไปใช้ crème de la mer คือแบบ ไปกันใหญ่เลยนะคะ หน้าแบบเยิ้มมากนะคะ อย่างตัวปังเองปังก็ไม่ได้ชอบเนื้อครีมตัวนั้นนะคะปังจะชอบเป็น soft lotion นะคะ เนื้อเจลนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือแบบ love ที่สุดเลยนะคะ จะเป็น matte lotion ซึ่งใช้แล้วแบบ เฮ้ย เฮ้ยมันมันเป็นอะไรเนี่ยมันงงมากเลยคือทาเข้าไปครั้งแรกนะคะปื๊ดลงไปเนี่ยมันรู้สึกมันซึมเข้าไปมันบำรุงผิวผิวของเราข้างในมันจะแบบเย็นขึ้นฟูขึ้นชุ่มชื้นเลยนะคะแต่ว่าพอทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะเนื้อตัวนี้มันจะเหมือนแบบมีอะไรเคลือบหน้าเป็นแบบคล้ายๆแป้งเลยบอกไม่ถูกอะ่ะแต่ผิวเราลื่นแบบ matte ไปเลยนะคะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกแห้งไม่ตึงผิวแบบไม่ได้ตึงแบบเหมือนสกินแคร์ตัวอื่นที่แบบบอกว่าเออสกินแคร์ตัวนี้ finishing เป็น matte พอเป็น matte ปุ๊บใช่ป่ะหน้าเราทาแล้วมันจะแบบโอ้ตึงๆมันไม่เห็นชุ่มชื้นมันไม่อะไรแต่ตัวนี้คือชุ่มชื้นด้วยแต่แบบ matte แบบเหมือนทาแป้งอะคือแบบทำได้ยังไงอะคือแบบ บอกไม่ถูกอะแต่แบบอืมเป็นความงงในงงที่แบบดีมากนะคะแต่ก็เข้าใจนะว่ามันแพงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจไปลองเนื้อก่อนนะคะก็อาจจะชอบตัวอื่นด้วยก็ได้นะคะอย่างเช่น soft lotion ตัวนั้นก็จะแบบชุ่มชื้นดีนะคะหรือว่าใครที่หน้ามันใช้เนื้อเจลนะคะก็ชุ่มชื้นดีแล้วก็แบบไม่ได้มันนะคะแต่ว่าตัวนี้คือคุมความมันคือแบบดูดความมันที่มันส่วนเกินออกมาได้ด้วยคือแบบเฮ้ยทำได้เจ๋งมากนะคะตัวนี้ เฮ้ยเลิศเวอร์มากนะคะแต่ก็ราคาสูงเวอร์เช่นกันนะคะยังไงก็ลองดูแล้วกันนะก็เผื่อเป็นตัวเลือกแล้วกันนะคะเอาล่ะนี่ก็ครบเรียบร้อยนะคะสำหรับห้าชิ้นที่ใช้แล้วชอบมากที่สุดประจำเดือนนี้ค่ะยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะว่าในเดือนต่อไปนะคะปังจะชอบอะไรมากที่สุดแล้วจะเอาอะไรมาแนะนำนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะปังก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะไปก่อนแล้วนะจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ